อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาอยู่
มื้อนี้ เฮาขี่รถมา
จ้ะ
ไกลมาทางบ้านหัวไส้ตำบลพันพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ
อืม
มาพ่อสวนผักอีพ่อพ่อซื้อหยังพ่อ
สมบัติเมืองพวน
พ่อสมบัติ
เมืองพวน
เมืองพวนนะครับ เป็นคนศรีเชียงใหม่เลยบ่พ่อ
อืม สีไม้เขาเนี่ยครับ
ศรีเชียงใหม่แต่กำเนิดเลย
กำเนิดเลยครับ
แต่ก่อนพ่อเฮ็ดอีหยังครับก่อนมาปลูกผักนี่
การดำเนินมาคือจังหวะเฮ็ดสวนผักนี่แหละครับ
ครับโอ้ก็เฮ็ดสวนผักมาเลย
เนี่ยเฮ็ดสวนผักมาเลย
ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดสวนหน่อยเดี๋ยวนี้อายุแก่ก็บ่ไหว
ครับ แล้วพ่อเฮ็ดกับไผนี่พ่อ
เฮ็ดกับมันภรรยาครับ
โอ้เฮ็ดกับแม่กับแม่แม่ไปไสนี่
ครับ แม่อยู่ ไปบ้านนะบ้านอยู่ทางนั้น
โอ้แม่อยู่ฝั่งนั้น
แม่อยู่ทางนั้น
อันนี้ต้องถามพ่อเลยว่าพ่อปลูกผักสลัดนี่จักหลายปานใด
ประมาณ30แปลงครับ
30แปลง อันนี้เหยียบได้บ่พ่อ
ได้ครับ
30แปลงเฉพาะสลัดบ่พ่อ
ครับ
บัดนี้เฮา มีปลูกผักสลัดแล้วไม่ปลูกผักหยังแหน่
ผักกาดครับ
ผักกาด
ครับ
ใจย่างไปเบิ่งบ่
ผักกาดครับไปเบิ่งพี่น้องงามงามอันนี้ผักกาดซ้อมบ่พ่อ
ครับ
เขาเอิ้นผักกาด
ผักกาดซ้อมครับ
ผักกาดซ้อมแม่นบ่พ่อ
ผักกาดซ้อม
อืม
ผักกวางตุ้งเนาะ
ผัก
อันนี้ต้นน้อยมันบ่พ่อนี่
เออต้นเบี้ยมันเนี่ย
อ๋อนี่คือเบี้ยมัน
ครับ
ที่เฮาสิเอาไปปลูกมันบ่
เบี้ยเขาจะไปบงไหม
โอ้
อ๋อ คัน
ผักอันนี้ผักสลัดคือเบี้ยเขาก็จะไปบงไหม
คือปลูกผสมกันจังซี่นี่
เออว่านผสมกันไว้
เวลาเฮาสิไป
เวลาเขา
ลงแปลงเฮาก็
ลงแปลงเขาก็ลกตัวใหญ่ก่อน
ว่า
จ้ะ
ลกเอาเลยบ่หรือเอาซ้อนตัก
เออเออลกเอา
ลกเอาเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปลงแปลงใหญ่จังซั่น
ไปลงแปลงไง
นั่นใหญ่จังซั่น
พู้นเด้อค่ะเด้อ
อันนี้สิไปปลูกไสนี่พ่อนี่
มาเบิ่งทางพี่เห็นบ่
อันนี้วะ อัน
สิเฮ็ดแปลงใหม่แม่นบ่
ยังพันมีแปลง
อันที่พ่อไว้นี่ยังบ่มีแปลงแม่นบ่
<laughs>
ยังพันมีแปลง
พ่อ
พ่อยังบ่มีแปลง
เออ
อืม
แต่ว่า สิปลูกไปเรื่อยๆเห็นบ่พ่อ
ปลูกไปเรื่อยๆ
จ้ะ
อันนี้คือผักกวางตุ้งปลูกได้โดนไปได้พ่อนี่กวางตุ้ง
เอ้า
ประมาณอันนี้กาดซ้อมนี่ครับบ่ได้ดุนเลยครับ ประมาณ20วันกว่าวันนี้ได้ขายแล้ว
20กว่ามื้อได้ขายละ
ครับ
โอ
อืม้
แล้วบัดนี้เฮาดูแลจั่งใดได้ใส่ปุ๋ยอิหยังบ่ครับ
ใส่ปุ๋ยสูตร15 15ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกได้ใส่บ่
ปุ๋ยคอกก็ใส่บางๆขาว
โอ้ใส่เป็นบางข้าว
เออ
นะครับ
อืม
งามหลายพี่น้องครับนะ
อืม
บัดนี้เฮาปลูกจักมื้อกว่าได้ขายพ่อ
20 22 23มื้อได้ขาย
22 23มื้อ
นะครับ
โอ้ บัดนี้เฮาขายโลเท่าใดพ่อ
โลหนึ่ง20 บาท
โลละ20บาท
ไปย่างไปเบิ่งพู้นนำคุยกันไปนำ
ไปพ่อยัง
<laughs>
<laughs> มื้อนี้มารบกวนอีพ่อ
เออบ่เป็นหยังลูก
เห็นแล้วนั่งอยู่ก็เลยจอดรถลงมาหานะครับพี่น้องครับเห็นผักเรางาม
อืม
เออนี่ครับ
นี่
พู้นน่ะ
อันนี้ตัดแล้วบ่พ่อนี่
ตัดแล้ว
ตัดมันสิขึ้นมาอีกบ่นี่
ขึ้นไม้อยู่ครับนี่
โอ้
นี่เด้เด้มันจะขึ้นแบบ
ตัวนี้
นี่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 
นี้ นี่เห็นบ่
นี่แม่นบ่นี่
ขึ้นแตกยอดขึ้น
อันนี้มันใหญ่ขึ้นมันก็สิได้ขายอีก
ขึ้นไหม เพิ่นก็เด็ดไปเรื่อยๆครับคันไหนมันซ้อมมันมีก็เด็ดไปเรื่อยๆ
โอ้ แสดง
จ้ะ
กลัวมันสิหมด
ว่า
คันมันหมดแล้วเขาก็โละแบบนั้นแหละครับ
โอ้โลออกไปเลย
อ๋อโละออกทั้งพุ่น
โละออกไปเลย
มันได้ขายจากรอบนี่พ่อ
หมดแล้ว
สองรอบ
สองรอบ แล้วก็คือเก็บเลย
เก็บเลยครับ
แล้วก็ปลูกใหม่
ปลูกใหม่
นะครับ แสดงว่าแปลงนี้หลายเติบด้วยนี่ แปลงนี้เขาขายได้เงินหลายปานใดแล้ววะ
<laughs> นี่วะ
ครับ
มันก็บ่ได้หลายปานใดหรอกครับอย่างสูงสุดก็5,000
5,000
ครับ
5,000เบิดนี่บ่พ่อเบิดนี่บ่
เนี่ย กับบ่หลายเด้
วันนี้ ก็บ่หลาย
นะครับกับบ่หลาย แต่ว่าก็ปลูกไปเรื่อยๆ
จักแปลงนี่พ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณ10แปลง
ปลูกไปเรื่อย นับเบิ่งเลย
10แปลง
10แปลงค่ะ
10 แปลงก็วนเวียนอยู่นี่ แปลงเฉพาะนี่5,000พอว่า
ครับ
อืม
แล้วบัดนี้สลัดได้พ่อบัดนี้
สลัดนี่
ขายโลจังไดเดี๋ยวนี้สลัด
สลัดนี่ คือจังหวะอย่างที่แม่ค้าเขามา
ครับ
แม่ค้าเขามา เหมา
เอาเหมาเลย
เอาเลย
โอ้
แปลงละ500
แปลงนี่
โอ้
นะครับ
500 บาท
500 บาท
แปลงละ 500ป๊าดตั้งหลายเด้เนี่ย้พ่อ
โอ เอามันคุ้มบ่พ่อ
นะ
เออมันคุ้มบ่
คุ้มบ่
มันก็คุ้มอยู่ครับ
นี่
บ่
คุ้มอยู่แต่ว่า ตัวที่ได้ขายอีกก็กินของเก่าหมดแล้วก็ปลูกไม้ไปเรื่อยกินของเก่าไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย
เอาปลูกไม้ไปเลย สมมติแปลงละ 500เนาะ1 2 3 4 5 6 6 5 30อันนี้3,000
3,000 บาทบ่พ่อ
ยังบ่เบิดแค่นั้นเด้พุ่น
คน
อ๋อทั้งพุ่นก็มี
นะครับ
โอ้ทั้งพุ่นหลายตัวนี้เนาะ
กันร่วมกันแล้วประมาณสลัดนี่รอบนึงก็ประมาณ10,000ได้บ่พ่อ เงิน
มันก็หมื่นป่ายอยู่ครับ
หมื่นปลายแม่นบ่
มันไป
หมดนี่
โอ้
ต่อรอบเนาะพ่อเนาะ
นะครับ
รอบ
บัดนี้
รอบหนึ่งนี่เดือนหนึ่งบ่พ่อ
เดือนหนึ่งครับ
เดือนนึง
เดือนหนึ่งกับเดือน10
อืม
มื้อ
เดือน10มื้อ
แต่ว่าสลัดเขาขายรอบเดียวไปเลยบ่
รอบเดียวไปเลย
บ่ปองขึ้นใหม่เนาะ
บ่
บ่ปองขึ้นใหม่นะครับพี่น้องครับ
สังเกตเบิ่งว่ามีหอมต้นนำเนาะพ่อเนาะ
อันนี้มีหอม
นี่ต้นหอมบาดนี้
หอมแบง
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 โอ
หอมแบงนี่เขาขายจังไดบัดนี้
้
ขายก็เป็นโลแล้วแต่ตลาดครับ
บ่
ตลาดไข่จังไหนเขาก็ขายจังท่านนะ
เท่าใดละตลาดซุมื้อนี้
ชั่วมือนี่บ่แม่น40 บาทวะครับ
โลละ40 บาทแล้วเด้
40 บาท
เออโลละ 40
โลละ 10 บาท อันนี้เขาเหมาเอาบ่
บ่ครับ
แม่นบ่
คือว่าเขาบ่เหมานี่เขาไปลอกไปซ่อมมันเมื่อยเขาบ่เอาเขาเฮ็ดเอง
เขา
แล้ว
อ๋อเราซ่อมให้เขาเลย
ขายเอง
แล้วบัดนี้ซ่อมให้เขาแล้วเขาไปมัดขายเป็นโล
โอ
อื้ ม
ขายเป็นโลไปเลย
ขายเป็นโลไปเลย
จ้ะ
แปลงนึงนี่ก็แปลงนึงนี่มันได้จากโล
มันก็
เฉลี่ย
เฉลี่ยก็ ประมาณเนี่ย60 โลนี่ล่ะ
60 โล
แปลงละ 60โล
โลเท่าใดก็เมื่อกี้พ่อว่า
โลละ40 บาท
40 บาท
โอ
60 โล
้
ไล่เบิ่ง
60โล โอ้ได้หลายอยู่เด้อเนาะพ่อเนาะ
โอ้ สร้างเงินสร้างรายได้ให้พ่อนะครับ
บัดทีนี้เดี๋ยวหนูถามเรื่องการเพาะ ไอ้แต่ละอย่างนี่มันเพาะยากบ่พ่อ
บ่ยากครับ
บ่ยากแม่นบ่
บ่ยากแม่นบ่
บ่
โอ
การเตรียมดิน้นี่พ่อเราได้เตรียมหยังบ่
เตรียมดินนี่เราโละออกแล้วเราก็ไถ
ไถแม่นบ่
ไถแล้วเราก็มาปั่นใหม่
โอ
อื้
เอาใส่
ม
ปั่น
รถบ่ปั่นหรือ
ใช้รถ
ใส่รถปั่น
ใช้รถสีส้มเรานี่แหละครับ
โอ
จ้ะ
้
จ้างเขา
จ้างเขามา
โอ้
จ้างเขามา
ปั่นแล้วเราใส่หยังบ่ในดิน
แล้วแต่เราครับ
ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ครับ
<coughs> ใส่ครับ
จ้ะ
ใส่คือกัน
ปุ๋ยคอกก็ใส่
อ๋อ
ก็คือการปรับสภาพดินซะก่อนในการที่เราสิลงเพาะพวกนี้
เนี่ย ครับครับครับ
จ้ะ
หลังจากปลูกแล้วพ่อก็ดูแลธรรมดาแม่นบ่
ดูแลธรรมดามันงามบ่หรือบ่งามคันบ่งามก็เพิ่มปุ๋ย
โอ
อืม้ ปุ๋ยอันนี้ล่ะติ
ครับสิ่งสำคัญในการทำแปลงผักจั่งซี้คือหยังพ่อ
สูตร15นี่ล่ะ มันก็ เพราะ
น้ำบ่ น้ำต้องมีตลอดบ่
มีตลอดเลยครับ
แล้วแหล่งน้ำเราใช้จากไสพ่อ
ใช้ได้อยู่นี่
โอ้น้ำบาดาล
น้ำ
น้ำบาดาลบ่พ่อ
น้ำบาดาลนี่เวลาเรารดผักมันมีผลเสียบ่พ่อ
บ่
บ่มีแม่นบ่
บ่มี
ก็คือธรรมดา
ธรรมดา
ผมว่ามันสิมีแร่ธาตุหลายกว่าซั่นนี่เนาะ
กินก็ได้แล้วน้ำบัก
เออแม่นครับอยู่บ้านผมก็เจาะคือกันเจาะก็เจาะกินคือกัน
แม่นอยู่ อันบัดทีนี้อั่นพ่อปลูกแต่ส่ำนี้บ่พ่อบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นนำบ่
พ่อก็เลี้ยงงัวนำ
โอ้เลี้ยงงัวพร้อม
เลี้ยงวัวนำโอ้ยผู้บ่าวเลี้ยง
โอ้งัวหยังพ่อ
งัว
งัว
บามันนี่
โอ้
บามันพู้นบ่
ครับ
งัวบราห์มัน้เด้อ
โอ เลี้ยงอยู่ไสนี่พ่อ
สิพาไปเบิ่งก็ได้
โอ้พ่อ
เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งงัวอั่นพ่อพาหนูไปเบิ่งอันนี้ก่อน
อันไหน
หนูเห็นนั่นดอกอันเหลืองๆเต็มอยู่นี่
ดอกเหลืองๆอย่างนี้
อันกระดอก
พ่อเฮ็ดอันใดคือปล่อยให้มันขึ้นสูงปานนี้
บ่แม่นเพิ่น
เอาไว้เอาพันธุ์ลูก
โอ้
โอ้ยเอาไว้เอาพันธุ์
ผมมาอยู่ผมว่า
นี่ละครับ
นี่แหละเห็นบ่
จ้ะ
นี่ผักกาดนี่ละครับ
อืม
ผักกาดซ้อมนี่แม่นบ่
เอาไว้เอาพันธุ์ นะครับ
มีบักเงาะนำเด้อนี่แม่นบ่นี่
เงาะกับนี้ครับ
โอ้มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
เงาะสองต้นบักม่วงเลยครับ
เอาบักม่วงก็มี
โอ
บักแข้งก็มีนี่พุ่นน่ะ
้
มะเขียบก็มี
มีหลายอย่าง
โอ้บักลิ้นไม้พุ่น นะครับ
ลิ้นไม้ก็มีพู้นนะคะ
ครบเบิดเลย
ครบวงจร
อันนี้คืออีพอเราเอาไว้อั่นเอาในมันบ่พ่อ
ครับครับเอาไว้เอาพันธุ์
คือในมันนี่เราบ่ได้ซื้อตลอดแม่นบ่
บ่
คือเบิด
พ่อบ่ได้ซื้อแม่นบ่นี่ใน
คือจังว่าเอาปุ๊บปีนี้
ครับ
คันวานบ่หมดเก่าไว้ปีหน้าก็ได้
โอ้
โอ้มัน
เก็บ
บัดนี้นี่ นานหนึ่งแปลงหนึ่งนี่มันเก็บได้หลายบ่พ่อ
ก็บ่หลายโลเลยครับมันประมาณจะ5
แม่นบ่
โลนี่ละ
5 โล้
โอ
เราเอาแต่ส่วนแบบนี้มันบ่พ่อ
ครับ
เอาไปตากบ่
ต้องท่ามันแก่ก่อนเดะ
คือจังให้มันแก่มันแห้งแล้วอันนี้เขาก็เกี่ยวเอาไปเคาะ
เออ ไปเคาะใส่กระด้ง
โอ้ไปเคาะเอาเม็ดมันเนาะ
เคาะใส่
เคยเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นคือไปเคาะใส่กระด้ง
อืม นี่ๆๆสังเกตเบิ่งเม็ด
นี่เดะ
เม็ดดอกมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
ที่จริงในมันนี่กินได้เดะนี่
กินได้อยู่แต่ว่าอันนี้พอแล้วเอาพันธุ์เนาะ
เอาไว้เอาพันธุ์
บัดนี้การเอาพันธุ์นี่เราเลือกบ่พ่อว่าช่อใดมันสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
บ่เลือกครับ
บ่เลือกแม่นบ่
บ่
โอ้
บ่ต้องเลือกมันนี่กะว่าบ่งติดแล้วก็
จ้ะ
แปลงนี้สิเอาพันธุ์มาให้เอาโลด
เออ พู้นน่ะเบิ่งแหน่ค่ะ อันง่าหนึ่งนี่บ่แม่นว่าน้อยๆเด้ได้พันธุ์หลายเลยเนี่ย
<chuckles>
อันนี้ตั้งเอาไว้เอาดอกเอาหมากมัน
เอาหมาก
พอแล้วว่า
เอาไว้ปลูกบัดนี้อันนี้มันเป็นการประหยัดต้นทุนซอยพ่อได้หลายแม่นบ่
ประหยัดต้นทุน
คือเราบ่ต้องซื้อในมัน
อืม
แม่นบ่
จ้ะ
คือเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของในมัน
อันในสลัดนั่นมันแพงนี่ครับ
โอ้เนี่ย
ในสลัดนี่แพงบ่
แพงพอก็เอาไว้
เอาไว้คือกัน
เอาไว้
เอามันเพาะได้คือกันบ่พ่อ
ได้ตัวได้
เพาะได้
โอ้
เอาในมันเอามาเพาะ
ได้
พ่อเคยเพาะเอาบ่
เพาะเอา
เราก็เพาะเอาล่ะซุมื้อนี้
อันทุกมื้อนี้ก็เพาะแม่นบ่พ่อ
ซื้อไหนมันนี่แป้นะเป็นแป้
แป้ แป้หนึ่งครับ
แป้เรา
แป้เราหั่นน่ะ
300
แป้น300
ครับ
โอ้
แกว่าก็คุ้มอยู่
จ้ะ
อยู่แม่นบ่
อืม
แต่ว่าคันเฮาเพาะเอาได้จังซี่ก็แฮ่งดีแม่นบ่พ่อ
ครับ
ลดต้นทุนได้
แล้วการเพาะกับการซื้อเมล็ดจากเขามานี่ อันใดมันต้นสมบูรณ์งามกว่ากันพ่อ
สู้ของเฮาเอาไว้บ่ได้ครับ
แม่น
ของเฮาเอาไว้นี่มันงามติ
ครับ
มันบ่กลายพันธุ์บ่พ่อ
บ่
โอ้
เฮาดูแลได้เฮามันบ่กลาย
อยู่ที่การดูแลแม่นบ่
ครับ
นี่แหละครับ คือการลดต้นทุนในการปลูกพืช
จ้ะ
เฮ็ดจังได๋เฮาสิได้กำไรหลายบ่พ่อ
จ้ะ
เฮ็ดจังใดก็สิได้
จ้ะ มาที่นี่เป็นหยังพ่อเว้าสู่หนูฟังแหน่พ่อคือมีแรงบันดาลใจ เอาอายุพ่อก็หลายแล้วพ่อคือบ่อยู่บ้านซื่อๆให้ลูกหลานหาให้กินเอาบัดนี้เอา
คือว่าการอายุหลายเนี่ยมันก็สำคัญแนวหนึ่ง คือจังว่าเฮาไปบ่ได้นี่
ครับ
เฮาก็พักผ่อน
จ้ะ
คันเฮาไปได้มันก็อยากเฮ็ด
โอ้
คือพ่อ
แม่นบ่ครับ
เรายัง
จ้าแม่นแม่นแม่นพ่อ
ยังเฮ็ดได้อยู่แม่นบ่พ่อ
แม่นแล้วพ่อ
ยังเฮ็ดได้ก็เฮาก็อยากเฮ็ด คันบ่เฮ็ดนี่อยู่ซื่อมันจะออดๆแอด
นั่นตัวว่าตัวเนาะพ่อเนาะ
มันต้องเฮ็ดแข็ง
อันนี้มาเฮ็ดนี่เฮาได้ออกกำลังกายนำเนาะพ่อเนาะ
บ่หลายได้อ70กว่าละ
70กว่าแล้ว โอ้โหยังแข็งแรงอยู่เด้อค่ะเด้อเบิ่ง
เลี้ยงงัวก็ได้
เออ
งัวก็ได้
นะครับ
เลี้ยงงัวก็ได้
คือบริเวณนี้พ่อเราสิปลูกไว้เบิด
จ้ะ
กินได้ทุกอย่างนะครับ
กินได้ทุกอย่างบักเขียบ
บัก
แม่นค่ะพุ่นน่ะค่ะ
ก็มี
พุ่นบักเขียบต้นบักเขียบเราสูงขนาดเลยพุ่นน่ะ
ต้นมะเขียบอู้ต้นใหญ่
มัน
พุ่นน่ะ
พันธุ์ธรรมดาเฮา
พันธุ์ธรรมดา
อันสูงๆบักเขียบพื้นบ้านเฮาแม่นบ่พ่อ
อันเอาในมาเพิ่นกล้าให้แล้วก็มาปลูกปลูกโลด
โอ้ต้นใหญ่ได้ขายบ่พ่อนี่
เออ
บักเขียบตะกี้
ขายตัว
ขายคือกัน
ขายคือกันคันมันเหลือกินแล้วก็ขาย
เหลือกินแล้วก็ขายนะครับ
พุ่นน่ะ อันนี้ต้นบักเขียบเด้อค่ะเด้อนี่พุ่นน่ะสูงขนาด
ขายใกล้ๆก็ได้
จ้ะตั้งหลายตัวพุ่นน่ะ
บักเขียบภาษาไทยเอิ้นหยังบ่
น้อยนา
น้อยนา
น้อยนะ
<laughs> จ้ะ
อันนี้อีพ่อเราเฮ็ดกับอีแม่ แต่ว่าแม่บ่อยู่
เฮ็ดกับแม่
แม่บ่อยู่เนาะ
แม่บ่อยู่แม่อยู่
ครับแม่บ่อยู่เราไปเวียกของเรา
สิพาไป เบิ่งไร่เบิ่งนาของพ่อก็ได้คันสิไปเบิ่ง
โอ
โอ้ไปหันตัวเนาะ
้อยู่ไสพ่ออยู่นี่บ่
อยู่นี่ใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่แม่นบ่
ไปหันตัวหนูก็อยากอัน
นี่
หนูก็อยากเห็นอยู่
เริ่มสิปลูกไม้
นี่
ดิ
ได้ยินเสียงเขาว่าดังดังดังหรือเอามาใส่นี่
ทุเรียน นี่เนาะ
ทุเรียนพันธุ์หยังนี่พ่อ
หมอนทองตัว
หมอนทองบ่หมอนเงินมีบ่พ่อ
ฮะ
หมอนเงินมีบ่
บ่
<laughs> อันนี้ลงทงไปนี่ของผู้อื่นบ่พ่อ
ของเจ้าหนึ่งอีก
ของเจ้าหนึ่งอ๋อ
โอ้ ล็อกรถแล้วบ่
ออกแล้วครับ
อ่า บัดนี้พ่อเลี้ยงงัวนำบ่ติ
ครับ
งัวพ่อเลี้ยงไว้จั่งใดเบิ่งจั่งใดนี่ทั้งเฮ็ดผักทั้งเลี้ยงงัวนี่
แบ่งเวลากันครับ
แบ่งเวลาเอา
แบ่งเวลากัน
คือจะว่า แล้วบ่แล้วก็ต้องไปเอางัวออกไว้ก่อน
โอ
โอ้
ให้มันกิน
้
แบ่งเวลา
ให้มันได้กินหญ้ากินหยังไปก่อน
จ้ะ
แล้วก็กลับขึ้นมาเฮ็ดใหม่
อืม จ้ะ
อันนี้มันพืชร่มลูกมันบ่เกี่ยวกับสัตว์
ครับ
จ้ะอืมแต่ว่างัวนี่ต้องมีเวลาให้เขาต้อง
ต้องดูแลให้มัน
ดูแลมันเด้
ดูแลเนาะ
บามันนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ตัวหนึ่งราคาแพงนะครับ
อืม จ้ะ ค่ะ
มีจักตัวบ่
มีอยู่หั่น3-4 ตัว
สี่ตัว
3-4 ตัวเลี้ยงโดนแล้วบ่พ่อ
โดนแล้วแต่พอ
โอ้
ทำงานประมงออกมาก็มาเลี้ยง
โอ้ยพ่อ้เฮ็ดงานประมงนี่หนูถามก่อนว่างานประมงนี่พ่อไปจั่งใดมาจั่งใดเฮ็ดงานแต่โดนแล้วบ่
โอ <laughs>
<laughs>
คือพ่อเราเฮ็ดงานกรมประมงแม่นบ่พ่อ
เฮ็ดงานกรมประมงอยู่ในใกล้ๆบ้านนี่แหละ
อืมใกล้บ้านเรานี่
จ้ะ
เฮ็ดมาโดนแล้วออกมานี่ก็ได้10
โอ้
กว่าปีก็ดิ
10 กว่าปีแล้ว
โอ้
เกษียณออกมาเนาะพ่อเนาะแล้วก็มา
จ้ะ มาเฮ็ด
เลือก
เกษียณออกมาก็มาซื้องัวเลี้ยงแหน่
งัวตัวเท่าใดพ่อซื้อหั่น
อืม
ตัวละ 50,000
50,000นะครับ <laughs> บามันนะครับไกลบ่พ่
โอ้ยไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งบ่
บ่ก็บ่ไกลใกล้
นี่ใกล้ๆนี่เพิ่นว่า
อย่างไปได้บ่นี่
ๆ
ย่างไปได้บ่
ขี่รถไป
ขี่รถไปเพิ่นว่าไปคันซั้นไปเบิ่งบ่รึ
โอ้ขี่รถไป
ไปเบิ่ง
จั่งใด
พ่อแล้วไว้แยกแล้วบ่
ก็ได้ แล้ว
พอแล้วเวียกแล้วบ่
โอ้
มีแต่
แต่ว่า
จับได้แล้วก็เมื่อ
งัวนี่อยู่ทุ่งนาแม่นบ่
อยู่บ้านทุ่งนาล่ะบ้านกำลัง
มีนาพร้อม
มีนาพร้อม
ไปสั่นไปบ้านพ่อไปเบิ่งนาพร้อมนะครับ
อืมไปซั้นไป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 
ไปเบิ่งนาพร้อม ไป
เดี๋ยวสิขี่รถนำก้นพ่อไป
แม่สวัสดีจ้าแม่ <laughs>
อันนี้คุณแม่นะครับ
จ้า
เราอยู่บ้าน เมื่อกี้ไปสวนผักมา
โอ้
บ่
ไปเห็นผักตางามก็เลยจอดสัมภาษณ์ได้จักหน่อย <laughs> อันนี้งัวบามันพ่อนะครับ
<laughs> จ้าโอ้ยมาเบิ่งงัวงามเพิ่น
มาเบิ่งงัว อันนี้ลูกมัน
ครับได้เดือนนึงเนี่ยครับ
ลูกตัว
ได้เดือนหนึ่ง
เนี่ยลูกเดือนหนึงอะไร
ใดล่ะแม่
ลูกใหญ่ๆ
นะ
ลูกเดือนหนึ่ง
โอ้กำลังสิท้องอยู่แล้วตัวหั่น
เนี่ย อันนั้น
บ่ครับ
มันท้องบ่น่ะ
บ่มันหาจะออกตัวนี้ตัวนี้เนี่ยแม่มันหาได้ตัว
อ๋อ
อ๋อ
นี้
แม่ม่านแม่ม่าน
มันหัวตะออกเป็นจ้า
เนี่ยเดือนหนึงเนี่ย
แม่ลูกอ่อน
ได้เดือนนึงเนี่ย
อันนี้นั่นหันกันอันนี้นั่นอีนั่นคอยสีมาดูอันนี้นั่นกำลังสีมีออกอะนะ
หาก็ออกครับ
มันสิดบ่นี่
อีดำอ่ะบ่
หาก็ออก
ถ้ามันต่างกินมันคือบ้านม้วนนั่นเนาะ
อืม
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นแม่มันนะครับ แม่มันอันนั้นพ่อมันบอกสีดำ
อันตัวนึงตั้งหากกันแม่มากันสิได้ออกมันเอานมไข่แล้วน่ะ
โอ้แม่แม่ทั้งคู่
จ้ะ
จ้า
จ้ะ
อันแม่หมดตัวนี้ก็แม่
อันนี้แม่เพื่อนบ่นี่
แต่แม่
แม่
โอ้
อันนี้ก็ออกลูกมันก็แม่
โอ
อันเนี่ยลูกมันออกอันนี้เอ้ยมันก็แม่อันนี้ก็แม่
้ จ้ะ
อืม
ปีละพอจะมาปีละลูกมันขึ้นแล้วนี่นะ
เลี้ยงทุกอย่าง
บ่
ได้เดือนแล้วลูกมันได้เดือนแล้วขึ้นแม่มันขึ้นแล้วหักบ่อมันเชิงมาหักทับมัน
จ้ะ โอ
ซื้อที่แรกจากโตกับแม่
้
ซื้อที่แรกซื้อ
ที่งัวสองตัว
สองตัว
ซื้อสองตัว
ก็มาขายแม่มันก็จูงมันไว้
โอ้
จ้ะ
เป็นแม่อันนั้นเป็นแม่ลูกคอกเป็น
ซื้อแล้วก็ขายออกน้ำวานได้หลายก็ขายออกน้ำ
แสดงว่าเรานำเชื้อมันมาผสมเอามันบ่
อันเอาโตมันก็ละเอาโต
คือจังว่าผสมโตครับ
ไปทับเอาไปทับแม่นบ่จ้ะ
มาทับเอา
เอาตัวเข้ามาเลยมา
เอาโต
เอาโตเข้ามาเลย2,000ครับ
ทับเอาเลย
โอ
โอ้เทื่อหนึงหั่น้
2,000แล้วแต่ที่มัก2,000บางทีจะมัก1,500ก็ได้ 700เป็นร้อยแต่เฮามัก
แล้วแต่พันธุ์มัน
จ้า
โอ
อ๋อ
แล้วแต่เฮาสิอยากมัก
้
แล้วแต่พ่อพันธุ์
ไปเบิ่งพ่อมันเอา
แล้วแต่สิเฮาสิมักซ้ำไหนมักแนวใดจังซี่นะ
เดี๋ยวนี้เขามีแต่เชิง
โอ้ มันเลือกได้เลย
พันขึ้นเมื่อ
วันนี้คันเฮาอันนั้นสอดมันสิมันบ่ค่อย
จ้ะ
มันบ่ติดบ่ติด
บ่ลุ่มมันบ่ลุ่มบ่ดี
อืม
คันเฮาสอดน่ะคันเฮาสอดแล้วบ่ลุ่มบ่ดีเด้
โอ้ จ้ะ
ข้างหลังแม่ก็ปลูกมันบ่
ทั้งหลังนี่เป็นสวนไผ
อันปลูกกันผักกาด
ของแม่บ่
ของแม่บ่
อันนี้ของลูกสาว
ของลูกสาว
โอ้ของลูกสาว
บ่อยากไปลวกได้บ่
อันบ่สิย่างไปเบิ่ง
ผักกาดซ้อมบ่แม่
เออเก็บให้เพิ่นรถ
จ้า
โอ
ไปเบิ่
เก็บให้
้
งไปใกล้ๆแม่
เพิ่นรถ
ไปเก็บผักกับแม่ซั่นไป
สิ
อันนี้หน้าเพิ่นเนาะ
นะเอาไปพากันไปได้เอาสาระไป
<laughs>
<laughs> โอ้ยแม่ก็พอแล้วใจดีแท้นี่
เนี่ย
สิเก็บผักให้เฮาเมื่อลวกว่าซั่นพี่น้องคะ
ไปย่างไปเบิ่ง เป็ดไก่มันก็เลี้ยงเนี่ย
อ๋อบ่ได้โหดยาเด้อล่ะ
แม่
เป็ดไก่มันก็เลี้ยง
เลี้ยงฮอดเป็ด
อ๋อนี่เป็นลูกเขย
เป็ดลูกเขย
บ่
ของลูกเขย
พันธุ์ลูกเขยหรือของลูกเขย
ของลูกเขย
<laughs>
ของลูกเขยหมูลูกเขยเลี้ยงอยู่
โอ้เลี้ยงหมูพร้อม
ลูกเขยเลี้ยง
โอ้
ทั้งพุ่นน่ะ
หมูหยังแม่
หมูปลานั่นล่ะ
หมูป่าบ่
หมูป่าบ่แม่
หมูปลา
โอ
โอ้้
ดี
มีหมูป่า
เป็นตะเกียบดิ
โอ้พุ่นน่ะ
บ่ได้หดยาเลยล่ะเนี่ย
ครับ
ปลอดสารได้เด้อ
ปลอดสารบ่แม่
ฮะ
ปลอดสารบ่
ปลอดสารไม่ได้หดยาที่คือนั่นล่ะนี่นะ
โอ
โอ้นี่ดิ
้ย
เนี่ย
มาแม่เจ๊มาเก็บซอยแม่ไหม
ฮะ เก็บจังได๋ล่ะ
เก็บเป็นบ่
เดี๋ยวให้บ่เป็นไม่เฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยว
นั่น
<laughs>
ไม่เฮ็ดก็ได้
เห็นบ่หั่น
อืมดีดี
แม่เราเด็ดเอาเด็ดเอาเบิ่งเจ้าดูนั่น
โอ้
เรามากินกันล่ะเด้อ
<laughs>
แม่เราชำนาญเนาะ
ผักอันนี้
เออพุ่นน่ะแม่เราชำนาญ
อันนี้มันผักธรรมชาติเขาได้นี่
จ้ะ
ธรรมชาติครับ
ผักธรรมชาติ
ปลอดสารพิษครับ
ปลอดสารบ่ได้ฉีดยากันนั่นล่ะนี่นะ
ปลอดสาร
อืม
อันจักหน่อยนี่เพิ่นอาจยามเดือน4เดือน5นี่ก็ได้ฉีดนะลูก
จ้ะ
ไปกินกับไอ้
อันนี้เขาจะกินแต่พุงสดๆเลยนี่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
หั่นล่ะเขาจะกินสดๆเลยนี่
ตำบักถั่วก็ใส่
จ้ะ โอ้ยจะเป็นบ่อึดอยู่อึดกินเนาะ
มันก็ เสียล่ะ
จ้ะ เพิ่นใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์พร้อมแม่อันเป็นข้างอยู่พูนมันอิหยังแม่
อันบักทั่วลูกบักทั่ว
ถั่ว
โอ้บักทั่วปลูกบักทั่วนำ
บักทั่วบักเตียง
อืม
ค่ะ
อันนี้ของลูกสาว
จ้ะ
อันไม่ยากเขาตายเขาเลยบ่ได้อยู่
โอ้เบิ่งค่ะ
ว่า
บ้านของท้องเพิ่น
มาเก็บยอด
โอ้อยู่บ้านหงทองนี่บ่
ไม่ยาตาย
นี่เห็นบ่
ฮะ
อยู่บ้านหงทองนี่บ่
บ้านของท้องนั่นล่ะ
โอ้
มาลุยสวนผักมาเก็บเองเลยเด้อค่ะ
นี่ครับ การอยู่กับสวนผักนี่มันเป็นชีวิตที่มีความสุข
แม่นค่ะ
ที่เราอยากถ่ายทอดเรื่องราวของเกษตร ให้พี่น้องได้เบิ่ง
ค่ะ
เสียนี่อยู่สวนธรรมดาด้วยล่ะเด้
แม่นครับ
จ้ะ
สบายใจ
อยู่สำบายใจเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดไปแล้วแต่กันลืมฮ้อนแล้วแต่กันลืมฮ้อนๆพูดแล้ว
<laughs> ลืมฮอดแดดติ
ลืมฮอดแดด
แดดฮ้อนก็บ่ว่าฮ้อนนะ
แม่เฮ็ดตลอดแหละ
จ้ะ
แต่ว่าเอาลองว่าดูแม่อายุเท่าใดนี่ลองว่าดู
แม่อายุเท่าใดเอ้า
เอาลองว่าดู
ประมาณ55
ว่าอีกว่าอีกดู
เอาพี่มกจักปี
ว่าเท่าไหร่เอา
60
แม่จะบอกด้วยวันนี้
จ้า
74 75มา
โอ้ยยังแข็งแรงอยู่เลย
75มาแล้วนะ
75
แม่มีเคล็ดลับบ่เนี่ย
สิเบียงมีแต่สวนนี่แหละล่ะ
หนูสิบ่ได้เฒ่าไปนาดินี่
ก็แม่ว่าเท่าไรเติมได้แม่นี่
ต้องออกกำลังกายคือแม่นี่บ่
เออหนูต้องเฮ็ดสวนแม่นบ่แม่
โอ้ยลูกเฮ็ดบ่ได้ดอก
<laughs>
แต่มันยากซะเหลือเกิน
มันยากบ่แม่
พอแล้วแม่พอแล้ว
พอแล้วแม่อย่าเอาหลายเลย
เอาไปลวกแล้วลูกใหม่ๆล่ะแซ่บไปนี่
ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่
เบอร์หนึ่งลูกเอาเบอร์หนึ่ง
หนึ่งใส่ปลา
แซ่บไปนี่
โอ้ยตายแล้ว
นี่พี่น้องครับ
อืม
ไปแม่น้ำเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ยคุณแม่กับคุณพ่อเราใจดี
แม่ซื้อหยังยังไม่ถามแม่อยู่
เออคุณแม่นิยม
คุณแม่นิยม
เมืองพวนพร้อม
อืม
นามสกุลเมืองพวนนี่ต้อง
ผู้ใดอยากอุดหนุนแม่กะ
เมืองพวน
แม่นบ่แม่
มันหลายนั่นล่ะหลายหลายเมืองพวนนี่
แม่คันมี FC เพิ่นอยากอุดหนุนแม่เฮ็ดจังใดนี่
FC จังได๋
แม่ค่ะเทื่อเพิ่นอยากได้
FC จังได๋
FC จังได
แม่เราบ่เข้าใจคำว่า FC
แม่บ่รู้แล้วจังซี่แม่ผู้เฒ่าเนาะ
คือ FC นี่คือคนติดตามช่อง
โอ้
ช่องเฮาอยู่นี่
เออ
ที่เขาเบิ่งทางอินเทอร์เน็ตนี่ครับแม่เบิ่งจากทั่วโลก
อืม
จากทุกจังหวัดทั่วประเทศทั่วโลกเลย
อืม
อืม
อยากซื้อผักอีแม่เด้ว่าซั่น
อืม
ต้องมา มาที่บ้านหัวไส้บ่แม่
ครับ
บ้านหัวไส้
มันนี้แม่เอาไปส่งใส่เหนียนผักทั้งหมด
สั่งอันนี้ส่งสีเชียงใหม่ล่ะ ไปส่งสีเชียงใหม่เด้อยู่
ส่งสีเชียงใหม่เนาะ
เที่ยวเห็นสวนเมื่อกี้
อันละข้าเจ้าอันข้าเจ้าเฮาก็ไปส่งเพิ่นในตลาด
จ้ะ
แล้วอันนั้นอันอยู่สวนเหนือในแม่เมาอะนะ
จ้ะ
โอ้บ่
เมาให้เพิ่นล่ะนะ
เมาเลยโอ้เขาเมาแล้ว
อันนั้นอัน
โอ้
ที่ว่าไปหาพ่อเมื่อกี้นี้
20,000บ่
เพิ่นเหมาเอา
ผมเหมาหมดนั่น
เพิ่นเมาแล้ว
จ้ะ
ก็
เพิ่นเหมาหมดแล้ว
20,000นั่นให้เหมาให้เพิ่น20,000
จ้ะเฮาก็เลยนำมาเบิ่งบ้านแม่ อันนี้บ้านแม่แท้ๆเลยบ่จ้ะ
บ้านแม่หาแต่ปลูกแต่แม่บ้านอีหลีแม่ก็อยู่ในบ้านพุ่นล่ะแต่ว่าแม่
โอ้
มันนี่แม่มาอยู่ทงนาแล้วแม่ก็เลยอย่าบ่เมื่อแล้วบัดนี้อยู่ทงนา
สำบายก็
มาอยู่ทงละติดทงเลย
แม่นบ่แม่
เอา15 ปีนั่นล่ะแม่อยู่นี่นะ10
โอ้มาอยู่นี่15 ปีแล้ว
แต่ประตูจิจบเกษียณ
จ้ะ
ผู้ใดก็
หันทับประตูจบเกษียณแล้วที่งานประมง
โอ้ยพ่อเราจบเกษียณมาได้ 10 ปี
เพิ่นเกษียณแล้วก็มาเฮ็ดนี่ละ
ครับ
ไม่เห็นเลยแม่นาพ่อม
จ้ะเฮ็ดนาพร้อม
นาก็ลูกเคยเฮ็ด
ทางพุ่นบ่แม่
นี่นี่นะนี่นี่นี่
น่ะ ต้นหนาพุ่นบ่
เนี่ย
อุ้ยเลี้ยวไปเฮ็ดอาดลาดอยู่พี่น้องเลย
เดี๋ยว
เขียวอยู่
แม่เราบ่ใส่รองเท้าเลย
แม่ก็บ่ใส่รองเท้าเนาะเพิ่นลึงแล้วเพิ่นลึงแล้ว
ผู้เฒ่ามันลืมแล้วล่ะ
จ้ะชินแล้ว
ผู้นุ่งยังแต่เหยียบน้ำ
จ้ะ
ไม่ได้ว่าเหยียบไปรถแล้ว
<laughs>
อันนี้ผักนี่บ่ได้
บ่ได้หดยางเรากินโลด
บ่ได้ฉีดยา
บ่ได้ใส่สารเคมี
บ่
จ้ะ
นะครับ
ได้แต่ใส่ปุ๋ยแต่น้อยๆถ้าบ่ได้ใส่แล้ว
แม่นบ่
อืม
ก็บ่เรียก
นอกจากนั้นก็คือรดน้ำอย่างเดียว
หดน้ำอย่างเดียว
จ้ะ
ครับ
กินอัน เขาจะเอาไปพันตะมงเลยหลาน
โอ้แซ่บตัว
สดๆเลย
ผมมักกินคือหยังเดะนี่
แซ่บแล้ว
หันตัวลองไป
จ้ะ
กินกับส้มตำครับ
กินมึงเด้อล่ะ ว่าจะโอ้ขึ้นฮอดยายเด้เนาะว่าสิว่าเด้
เออ <laughs> คือทอดก็สิมาหาอีกหั้น
คิดฮอดยาย
เออมาเด้อลูกมาโลดมาโลด
แหล้ว จ้ะ นี่แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละความสุขของ
ขี้
นั่นล่ะ
เกษตรกร
งัวก็มีประโยชน์
นี่ล่ะอันความสูงของผู้เฒ่าน่ะพี่เชื่อ
จ้ะความสุขของผู้เฒ่าอีแม่แล้วว่า
ความสูงผู้เฒ่าตัวคำมากะ
โอ้
กินข้าวแล้วก็นอน
ไปเบิ่ง
กินข้าว
นะจ๊ะ
หน้าอีแม่แล้วดูพุ่นน่ะ
แล้วก็นอน บ่ต้องไปยุ่งกับไผ
อันดิ
พุ่นน่ะเลี้ยวไปนะคืองามแท้
เข้านะ
เดี๋ยวไปเบิ่งผักไปเบิ่งนา
โถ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 
แล้วไปเบิ่งนาดูนี่
เขาหน้าปังอะแม่
เขาหน้าปังอ่ะหน้าปีหน้าปี
จักไรนี่แม่
อันนั้นของเพิ่น
โอ้ของแม่ฝ่ายใดบัดนี้
อันนี้ฝ่ายนี้
ฝ่ายนี้มานี่เนาะ
แม่12 ไร่
โอ้แบ่งขายได้เป็นหยังนี่แม่
มันก็จะขายหรอกอันฝรั่งขายอยู่น่ะ
อ๋อ
มองฝรั่งบ้านฝรั่งหลังนั้นน่ะ 400,000เลยนะ
จ้ะ โอ
มองที่บุกมองเอาเจาะนะผู้หน้าทางเหนือน่ะ
้ โอ้ที่แพงตัวนี้ข้างนี้
เฮ้ย 400,000เลย
อิหยังขาวๆอยู่พู้น
โอ้ยเขาก็ได้ใจ
มันเอียงขาวๆอยู่ผุนแม่
อันเขาจะห่อบักอัน
ชิดาบ่
ห่อบักซีลาด้วยล่ะ
โอ้
บักฝรั่งกิมจู
บักซีลาเออ
แม่เฮ็ดทุกปีเลยบ่
<laughs>
เฮ็ดทุกปีปีหน้าปะปีแล้วกินน้าปัง
เขาหน้าปัง เฮ็ดหน้าปีแล้วก็เฮ็ดหน้าปัง
เฮ็ดน้าปังเฮ็ดน้าปังแล้วเฮ็ดน้าปี
โอ้ยคือดีแท้เนาะ
ผู้ใดเฮ็ดช่วยบัดนี้
อันลูกเขยเฮ็ดจ้างให้ลูกเขยให้เขาอันไทยให้บ้านให้ละให้เทื่อละหมื่น
โอ
โอ
ให้ลูกเข้ยเทื่อละหมื่น
้ จ้ะ
ให้เขาหว่านให้เลย
แล้วก็ให้บ้านให้เลย
เรา
เออ
ยาม
ก็จ้างไถ
จ้างไถเอาเงินให้เขาเทื่อละหมื่นคัน
อืม
จ้ะ
ขายปีใดได้มาได้ก็ให้ ลูกใช้แด่
เออ
จ้ะ
เทื่อละ4-5 วันเทื่อละหมื่น
เออเฮ็ดช่วยกันไปเนาะแม่เนาะ
อืม
นั่นแหละ
อันนี้มันเฮ็ดได้สองเทื่อแม่นบ่นาเรา
อืม
เฮ็ดได้สองเทื่อล่ะ
นี่เฮ็ดได้สองเทื่อเพราะว่า
ทั้งปีทั้งปัง
ปีหน้าปีนี้ได้ร้อยปีนี้ได้
ได้100 กระสอบ
ปีนี้ได้ร้อยเท่าไหร่วะปีนี้ขาด20ซุปีได้140 50พุ่นเด้ปีนี้
อืม
อืม
มันแปลว่ามันแล้งแล้วมันท่วมนั่นล่ะ
โอ้แม่น
จ้ะ
มันน้ำแล้งแล้วมันท่วมอีกเลยมันก็เลย
เอามันท่วมอยู่บ่แม่ทางนี้
อืม
มันแล้งแล้วมันท่วมไปล่ะมันก็บ่ได้เข้ามันได้
จ้ะโอ้
คลองน้ำมันบ่มันใช้คลองน้ำมันบ่แม่
อันนี้เฮาจกอันหันหนองหลวงอยู่ทางนั้นเด้อหั่นน่ะ
โอ้หนองอยู่ทางนั้น
ครับ
เราก็เป่งน้ำมานี่
ครับ
โอ้
หนองผู้จกหนอง
อืม
นะครับ
หลวงพูนฮอดพูนล่ะพูนโอ้พูน
งามเนาะ
แล้วหนองเนี่ยยามแล้งมันแห้งบ่
ซุปีบ่แห้งน่ะมันไม่แห้งปีนี้แหละที่ว่าโอ้ยปีหน้าสิได้เฮ็ดนาปังบ่เนาะว่าซั่น
บ่แห้งบ่ อ๋อ
<laughs>
ถ้าได้ฝนตกวันคืนมาฝนตกใครได้หน่อย
ไคแน่เนาะ
อืม
นึง
จังหวะนี้ตัว
อือครับ
จังว่าโอ้ยยังว่า
อะขอบคุณแม่หลายๆจ้ะมื้อนี้พ่ออยู่ไสน้อ
<chuckles> พ่อเราเตรียม
<laughs> ไปพ่อเราเฮ็ดเวียก
เราสิไปอันเอาผักไปเห็นป่า
เตรียมมัดผักมัดหยังอยู่
โอ
พูนเช่าสาเขาเจ้าเลี้ยงงัว
้
โอ้ยดิ
อืม จ้ะ
ไปว่าเช่าสาเขาเจ้าเลี้ยงงัวแล้วนี้เฮาปันน้ำน้ำปังที่เฮาบ่มีหม่องเฮาบ่มีหม่องมัดเอาไป
<laughs>
อืม
มัดแล้วเฮาก็มาเอาเฟืองมันกิน
ไปมัดไว้พุ่นโอ
ครับผม
้
สำบาย
อ่ะมื้อนี้ต้องขอบคุณแม่นะครับขอบคุณพ่อหลายๆกันแล้วกันนะครับ ที่ให้ความรู้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่สนใจ
อืม เป็นแรงบันดาลใจมากกว่า
อยากสิปลูกผัก เดี๋ยวถามแม่ก่อนว่ามีความสุขบ่
มีความสุขตัวเนาะแม่
แม่นบ่
อันก็แม่ว่าอยู่กับลูกลูกว่าแม่เศร้าแล้วใจสิบ่บอกเศร้าแม่ว่าเนาะอันเฮาเฮ็ดนี่มันเฮาก็แบบสบายใจเลยล่ะ
อืม อืม
เฮาแต่
ลูกบอกเศร้าอยู่
บ่เศร้าเขาว่า
แต่ว่าหากบ่เศร้า
บ่เขาว่าแม่เศร้าจ้า
<laughs> เออ
บ่แม่บ่เศร้าเป็นหยังเขาว่าเศร้าติมันมีความสุขของแม่
อืม เห็นบ่
เอาเฮ็ดไป
อืม
แม่นบ่ล่ะค่ำมาก็
นะครับ นอน
สองเฒ่า
กินข้าวนอน
กินข้าวนอนเบิ่งโทรทัศน์
<laughs> หยอกกันบ่
บ่ย70 80แล้วเราก็สิฮอด80แล้วเราได้78
<laughs>
79 แล้วตัวนั้น
78
จ้ะ
ตัวน่ะ
อีพ่อ79อีแม่74 75
75
75
นะครับ นี่คือความสุขล้วนๆนะครับผมพี่น้องชาวเกษตรกร
ความสูงตัว ตัว
ความสุขยังบ่พอนะครับ ที่สำคัญมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ
อืม
พี่น้องครับนะการเกษตรผมบอกแล้วว่าไม่มีวันตายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องนะครับ
แม่นค่ะ
เพียงแต่เฮาลดต้นทุนให้เป็นนะครับบริหารให้เป็นนะฮะที่สำคัญตลาดต้องมีนะครับ
จ้ะ นี่ อันนี้พอแล้วมาแล้วพุ่น
พ่อไปแล้วบ่
เอาผักไปป่า
โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อเด้อ จ้า
ขอบคุณที่พ่อหลายๆ
ช่องไหนอะไรเนี่ย
จ้า
มีก็
ช่อง YouTube แพรวพราวสาวอีสาน
เบิ่งใน YouTube ด้วยพ่อเด้อ
ใน YouTube
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอกยายน่ะโอ้เศร้า
เดี๋ยวต้องมีคนเห็นล่ะ
<laughs> เออ
ต้องมาบอกพ่อกับแม่นะครับเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี